ห้าทหารเสือ ขนฟูฟูปุยปุยยาวๆนะคะ มีสามสีลายเข้มๆอยู่หนึ่งตัวนะคะ แล้วก็สีขาวบูหนึ่งตัวขนยาวเฟื้อยเลยค่ะ เดี๋ยวก็สามสีลายมินิมอลสองตัวนะจ๊ะ มินิมอลสองตัวแล้วก็นี่เลย ลายออกอเมริกันนะคะ เพราะว่าโตขึ้นเป็นอเมริกัน shorthair เหมือนแม่เขานะ ลายเขาจะเป็นวงๆด้านข้างนะ วิสวย แต่ตอนนี้ยังดูเพศไม่ออกนะจ๊ะทุกคน ดูสิ มีความมุ้งมิ้งมากเลย ได้วันที่สองแล้วนะจ๊ะ น้องได้วันที่สองแล้วนะ ลูกแม่มังคุดอเมริกัน shorthair and พ่อกอลัมเป็นเปอร์เซียนะจ๊ะ พ่อน้องสีขาว ดูสิ ดูสิ น่ารักมาก มีความแบบมุ้งมิ้งเอ้ย2 วันจะเดินแล้วดูดิ ตัวใหญ่มากเลยนะ ความซูมให้ดูใกล้ๆ ว้าว เนี่ย ดูดิ หนอนโออิชินะจ๊ะ ขนยาวไหมคะ นี่ขนาด2 วันนะ ไม่ต้องพูดถึงว่า2 อาทิตย์น้องจะขนยาวขนาดไหนนะจ๊ะทุกคนจ๋า ไม่ได้ลูกเดี๋ยวตกที่นอน ไม่ได้ค่ะ ดูสิคะว่าน่ารักไหม เดี๋ยวยังไงทุกคนรอดูคุณปาล์มอัปเดตนะคะ น้องได้ประมาณ2 สัปดาห์ เดี๋ยวคุณปาล์มก็จะมาอัปเดตให้ดูนะจ๊ะ แต่ยังไม่รู้ว่าจะดูเพศได้หรือยังเนาะ สมบูรณ์ทุกตัวนะจ๊ะ มือไม้จมูกหูตาสมบูรณ์ทุกตัวนะจ๊ะ ดูดูดูเดินละ จะไปไหนลูก หนาวเหรอ ในห้องมันอาจจะแบบ เปิดแอร์ พัฒนาการของเด็ก2 วันนะคะ พัฒนาการก็จะมีแค่กินกับนอนนะคะ ตอนนี้ ขยับก็คือกินเลยนะคะ ขยับคือกิน หลับก็คือนอนนะคะ ก็จะเห็นน้องมาหลายคอกแล้วนะคะ ช่วงวัยจากวันนี้ไปหา1 เดือนก็จะกินกับนอนอย่างเดียวนะคะ ดูดิ เริ่มจะหลับปุ๋ยแล้ว เรียงตัวกันน่ารักมากเลย ไอ้เต้าตัวนี้น่าจะเป็นตัวผู้นะเนี่ย ไอ้เต้าตัวนี้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวยังไงรอชมตอนต่อไปเลยนะ เดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูนะคะ